สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Ragnarok Online By Gravity นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะต้องเป็นคลิปในตำนานนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกล่อง costume โปรโมชั่น 10,000 บาท คือต้องเท้าความก่อนว่าไอ้ก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2 อาทิตย์เนี่ยมันมีโปรโมชั่นเติม 10,000 บาท ได้ costume ช้างอันนี้ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์อ่ะมันก็มีโปรโมชั่นใช้ cash ภายในเกม 10,000 บาท มันจะได้กล่อง costume อันนี้มาทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เลยครับผมมันจะมีไอ้กล่องรางวัลใหญ่อ่ะซึ่งวันนี้เราจะได้ประมาณ 1 กล่องนะฮะ เปิดลุ้นปีกฟ้า ได้ขนนก ได้ไอ้ Blessing of Angel อะไรเนี่ย อันนี้จริงๆผมอยากได้ไอ้อันตรงกลางมากเลยนะ ไอ้ Falling วิบวับอยู่ตรงกลางเนี่ย โคตรสวยทุกคนของจริงคือแบบสวยมากอะแล้วก็มันจะมีไอ้กล่องเล็กครับผมเป็นกล่อง costume หมวกบาโฟเมตยักษ์นะฮะ ไอ้นี้ก็แพงเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ไอ้กล่องเนี้ยเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แบบสดๆร้อนๆเลยเพิ่งแจกมาเมื่อประมาณสักชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย หมวกแต่ละใบบอกได้เลยว่าโคตรแพงนะฮะ ขายนอกกันเนี่ยแบบโอ้โห20,000 บาทเกือบ 30,000อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับผมก่อนตลาดจะวายนี่ของมาแล้วนะฮะแล้วเรามีอันนี้ด้วยทุกคนลุ้นกระเป๋ากรีดของรางวัลทดสอบ Guild Wars มางั้นเดี๋ยวผมกดรับมาเลยละกัน แล้วก็อันนี้เป็นกล่องบาโฟยักษ์ไอหนึ่งกล่องนี้น่าจะเป็นของรางวัลใหญ่นะฮะเป็นกล่อง costume เอาวะเอาวะทุกคนเฮ้ยทำไมผมได้กล่อง 1 2 อันวะไอโปรโมชั่นใช้ 10,000เนี่ยมันจะได้คนละกล่องไม่ใช่หรอหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนผมได้ทั้งหมด 52 กล่องแล้วไอ้กล่องรางวัลใหญ่ทุกคนอย่าบอกนะว่าผมใช้ไม่ครบหมื่นอะหรือเปล่าวะทุกคนรับทั้งหมดกูกดรับทั้งหมดเลยละกันทุกคนใจคอเริ่มไม่ค่อยดีทุกคนครับผมทำไมผมไม่ได้หรือว่าต้องไป Channel A ก่อนวะทุกคนจริงๆผมก็เข้า Channel A ไปแล้วนะงานเง่าแล้วนะเหลือกล่องหนึ่งผมยังไม่ได้ไม่ใช่อันนี้อะโนบิตะอย่าเพิ่งทักมาจิ๊บไหมแม่งเอ้ยกูใช้ไม่ครบหมื่นเหรอวะทุกคนผลว่าพี่กดไม่ครบหมื่นผมว่าผมกดครบหมื่นไว้ทุกคนผมเติมเพิ่มไปแบบต้องครบดิวะเติมเพิ่มอีก 7,000 หรือว่ากูกดไม่ครบหมื่นจริงๆวะทุกคน โอ้ยทุกคนสุดท้ายผมต้องไปซื้อของเพื่อนเว้ยต้องไปซื้อของเพื่อน 2,000 บาทแม่งเอ้ยทุกคนกูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยไอโปรโมชั่นใช้หมื่นผมใช้ไม่ครบนะฮะ โอ้ย
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร
เนี่ยทุกคนจริงๆผมต้องได้ไอ้กล่องนี้เว้ยไอ้กล่องเนี้ยมีโอกาสจะได้ปีกฟ้ากับ costume ไอ้ปอลลิงเบสซิ่งอะไรพวกเนี้ยแม่งเอ้ย ปวดหัวเลยว่ะทุกคนเท่ากับว่าไอ้โปรใช้หมื่นอ่ะผมไม่ได้อะไรเลยเว้ยเพราะฉะนั้น <laughs> เราเริ่มต้นคลิปได้ไม่สวยแล้ววันนี้ถ้าเราจะกำไรได้เนี่ยเราต้องเปิดได้คอร์สบาโฟเมตใหญ่ไม่ก็เปิดได้ปีกฟ้าไม่ก็เปิดได้ไอ้ปอลลิงฟุ้งฟิงอ่ะซึ่งมันขายนอกได้ราคาแบบหมื่นบวกๆอันนี้คือผมซื้อต่อเพื่อนมาไงเพื่อมาอัดคลิปนี่แหละไหนๆก็มาอัดแล้วจะไม่เปิดก็กระไรอยู่มาทุกคนเฮ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีอีกแล้ว ohbigz ไอเวนไอเวลมา
ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
เริ่มกันที่กล่องบาโฟยักษ์ก่อนครับผม50กล่องค่อยๆไปค่อยๆไปครับผมโอ้ยสะเทือนใจว่ะแม่งเอ้ยเนี่ยชีวิตมันชอบมีอะไรที่แบบโง่ๆอย่างเงี้ยทุกคนเกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะขอหมวกหน่อยทุกคนมันจะออกมาเป็นอะไรอะจำนวนไอเทมชนิดเดียวกันเยอะเกินไปเดี๋ยวฝากของก่อนถ้ามันออกมาเป็นเขาบาโฟยักษ์อะมันจะออกมาเป็นอะไรวะทุกคนครับผมจงกรนด่าผมนะฮะจงกรนด่า ohbigz คนนี้
ไอ้สัตว์สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
อะไรสัตว์อะไรสัตว์
ไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยบ้าบอกว่านี้ก็ยากแล้วอะบ้าจริงๆเลยมาเปิดต่อครับผมทุกคนฮึบมันต้องได้เป็นเฮมใช่ไหมถ้าได้บาโฟยักษ์อะ ขอหน่อยทุกคนขอคืนทุนหน่อยเพื่อนอุ้ยได้ hat ได้ hat มันคืออะไรอะได้ hat ว่ะทุกคน รู้ว่า hat มันคือบาโฟยักษ์วะ ตื่นเต้นอยากเห็น ohbigz ใส่ปีกฟ้านะฮะโอ้ย ohbigz ก็อยากเห็นตัวเองใส่ปีกฟ้าเหมือนกันแหละ โอ้ยเปิดมาครึ่งทางแล้วทุกคนเฮมยังไม่ออกออกแต่อะไรก็ไม่รู้ Unlimited Drink HE โอ้ยเฮมโอ้ย hat อีกอันแล้วอะไอ้ hat นี่มันคืออะไรวะถ้าได้บาโฟมันจะออกมาเป็นอะไรทุกคนผมว่ามันต้องออกเป็นเฮมเว้ย มันไม่น่าใช่ hat อะ ยังไงสิ โอ้ยเหลือ11กล่องแล้วว่าเพื่อน
ใจเย็นนะนรสิงห์เพื่อนพ่อ
ไม่นะอย่าทำอย่างนั้นเพื่อน HE 5 4 3 2 1
มาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เรียบร้อยครับผมแม่งเอ๋ยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโกรธตัวเองว่ะทุกคนคือผมไม่ได้จดไงไอตอนที่ใช้โปรหมื่นอะไอเติมหมื่นอะผมเติมจนได้คอช้างมาก็จริงแต่ว่าไอตอนใช้หมื่นอะผมแบบน่าจะใช้ขาดอะแม่งเจ็บปวดว่ะเจ็บปวดหัวใจมาทุกคนมาดูกันว่าไอ hat มันคืออะไรนะฮะ3 2 1 คอร์ดบาโฟฮึบโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยหมวก S หรอ Holy shit อะไรวะทุกคนแม่งเอ้ยขยับไม่ได้ด้วยประเด็นเป็นหมวกไฟแต่ไฟขยับไม่ได้อย่าเรียกตัวเองว่าหมวกไฟเนี่ยพอมันเป็นไฟแต่มันขยับไม่ได้มันเหมือนแบบขนแบบปุกปุยอุยอุยหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะโอเคทุกคนโคตรเซ็งบอกเลยว่าโคตรเซ็งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลุ้นกระเป๋ากรีดซะหน่อยดีกว่าโอ้โห bubble gum กระเป๋ากรีดเพื่อนวันนี้ขออะไรที่มันแบบ happy มีความสุขหน่อยโอ้โห blessing scroll เรียบร้อยครับผมแม่งเอ้ยกู on กิจกรรม Guild Wars ทำไมวะเนี่ยแม่งเอ้ยที่มันโง่นะฮะมาทุกคนเดี๋ยวผมจะ double click แล้วกันนะฮะผมซื้อจากเพื่อนมา 2,000 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกำไรได้เนี่ยเราก็ต้องเปิดได้หมวกอะไรก็ตามที่มันราคาเกิน 2,000 บาทเงินนอกขึ้นไปกดอัดคลิปยังเดี๋ยวดูก่อนโอเคกดอัดแล้ว3 2 1ได้โปรดเพื่อน
Hello, everyone.
เฮ้ยได้ ribbon ได้ ribbon ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ribbon ทรงไม่ดีแล้วทุกคนทรงไม่ดีแล้ว ribbon มันมี ribbon ในที่แบบเป็นเสียงเพลงอยู่อันนึงอะแม่งกากมากทุกคนอย่าเป็นอันนั้นได้โปรดอย่าเป็นอันนั้น3 2 1ฮึบโอ้โห เฮ้ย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 อันนี้ดีทุกคนไอ้ costume ขนนกน่าจะเป็นของ rare ปะใช่ไหมเฮ้ยขนนกดีหรือเปล่าเดี๋ยวถามฝนก่อนอ๋อประมาณ 5,000 ใช่ไหม5,000 เจโลปี้ก็ถือว่ารอดนะทุกคนแต่ขนนกมันไม่ค่อยเห็นเลยนะทุกคนนะของเพื่อนผมเปิดได้นี้นะครับผมอีดีนอวิกเดี๋ยวลองใส่ดูดีกว่าโอ้โหพี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนเดินแบบผมขยับด้วยโอ้โหหัวไก่อันนี้หัวเกลือนี่ว่ะแต่เห็นอย่างนี้ขายนอกได้200นะทุกคนไอหัวไก่เนี่ยโอเค เราๆประมาณนี้แล้วกันนะผมยังไงก็ถือว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แม่งได้เข้ามาสมเพช ohbigz นะฮะแม่งเอ้ยจะเปิดกล่องโปรใช้เงินหมื่นแต่มึงใช้เงินไม่ถึงหมื่นก็เลยไม่ได้กล่องสุดท้ายต้องมาซื้อกล่องเพื่อนนะฮะแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่เปิดได้ของที่แบบราคาเกินมูลค่าของกล่องมาประมาณเท่าตัวหนึ่งเหมือนกันนะได้ขนนกนะฮะนี่ใส่ส่วนปากสวยๆเลยแล้วคือมันไม่ทับกับ costume 121 ของโค้ด beta ด้วยก็ถือว่าสวยครับผมก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่ประมาณราวๆนี้แล้วกันนะฮะก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้มาลุ้นแล้วก็หัวร้อนๆอุ่นๆกับผมนะฮะเฮ้ยดีใจก็ดีใจไม่สุดนะฮะ ช่างไม่เถอะโอเคไม่ขาดทุนก็บุญแล้วถ้าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปสุ่มนู่นสุ่มนี่อะไรต่างๆอีกนะฮะเดี๋ยวไว้ผมว่าจะไปสุ่มมะละกอที่เกาะแมวเหมือนกันรอดูคลิปต่อๆไปแล้วกันนะฮะไปตามล่ากลีบซากุระกันซะหน่อยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace